วันนี้เดินทางมาโคตรซวยเลยครับ จะไปชลบุรี ไปกับ เอฟ ซี ครับกับเพื่อนดีเพื่อนเพื่อนเดียครับ เออผมว่าจะไปกรุงเทพอ่ะก็เข้าชลบุรีก่อนเนี่ยรถรั่ว ถนนเส้นทางไม่ดีเลยฝากแจ้งเตือนหน่อยครับ
สองคันเลยครับโดนสองคันคันนั้นก็โดนครับล้อหน้าครับ
เออคันนั้นก็โดนเหมือนกัน
แยกก่อนถึงกบินทร์บุรีนะครับเป็นหลุมครับ
อ่า ใช่ใช่
รถเก๋งตก นะครับ ไม่รู้แตกหรือรั่วครับงานหนังเลยครับทีนี้
เออ รั่ว รั่วรั่วฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านซ้าย
หลุมแบบใหญ่มาก
อ่า
แบบ ขนาดรถเก๋งตกอะรั่วเลยครับ
ครับใช่
แตกหรือเปล่าคันหน้าก็โดนครับ
ใช่ ใช่
โอ้โหแบบ
ครับ
ทำถนนแบบได้
อ่า
ทุเรศมากเลยหลุมแบบ
อ่า ใช่ เออ
ทำให้คนเดินทาง เดือดร้อนนะครับแบบนี้ไม่ไหวครับ
เออ ครับอันนี้ก็จะไปกรุงเทพนะครับ แต่ว่าก็จะเข้าชลบุรีก่อนนะครับ
อ่าว่าจะไป นี่ครับก่อนถึงกบินทร์บุรีนะครับ
นี่มา เออผมก็เดินทางมาด้วยกันกับไอ้ เพื่อนนะครับมากับไอ้เดียครับ คนนี้แหละนะครับ ใช่ไหมก็ตกหลุมเมื่อกี้ดังตึ้งเลยนะครับนี่ครับนั่งรถผมนั่งรถคันสีขาวมา
ครับเพื่อน ตกหลุมเมื่อกี้ ดังตึ้มเลยสองล้อไปเรียบร้อยเลยมาดูคันนี้ก็โดนเหมือนกัน
เออ เออ คันนี้ก็โดนเหมือนกัน
คันนี้ก็โดนล้อหน้าแต่ของผมสองล้อเลย
เออ
เป็นไงครับเรียบร้อย
อันนี้เฉพาะล้อหน้ารั่ว <laughs> นะครับเจอโคตรซวยเลยครับว่าจะไปถึงชลบุรีแล้ว
โอ้สวยเลย ว่าว่าจะถึงชลบุรีสามทุ่มไม่ถึงแล้วทีนี้ไม่รู้จะถึงตอนไหนแล้วทีนี้
อืม เออครับ ครับ ครับผม
โอ้โห
เออ
ฝากเตือนนะครับใครที่ใครที่ขับรถมานะครับ ใครที่ขับรถมาทาง
เออ
กบินทร์บุรีนะครับไปชลบุรีครับ ให้ระมัดระวังนะครับ
เออ
ให้ระมัดระวังนะครับมีหลุมใหญ่เลยอยู่กลางถนนเลย
ใช่
รถตกไปสองคันนะครับมันมืดด้วยแหละมันมองไม่เห็นแต่ถ้ากลางวันน่าจะเห็นอยู่แต่กลางคืนมันไม่เห็นจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ
มันมืดมากเลย
ผมนั่งด้วยกันกับแกมาเมื่อกี้ก็ดังตึกเออ
ตกใจเลยตุ้มเลยโอ้โห
เออลง ยางรั่วเลยครับตกหลุม เส้นทางหลวงนี่ครับยางรั่ว ครับยางแตกเลยมันสันนิษฐานว่าจะแตกก็ไม่มียางในหรือเปล่า
ช่วงก่อนขึ้นสะพาน ช่วงช่วงช่วงจะขึ้นสะพานนะครับเนี่ยสะพานตรงนี้เลย
เออ เออเออ ครับ
เลนเลนเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งมาชลบุรีนะครับ
ครับ ก็
มา อันนั้นก่อนนะก่อนตรงนี้มาจากอะไรวะ
ผ่านปราจีนบุรีมาแล้ว
ผ่านกบินบุรีมาแล้ว
ผ่านกบิกบินบุรีอ่ะ
วังน้ำเขียวเนาะใช่วังน้ำเขียวมากบินบุรี
วังน้ำเขียวเออ ใช่ใช่ผ่าเออ
ข้างหน้ากบินบุรีแล้วครับ
ใกล้ใกล้จะถึง
ข้างหน้านี่กบินบุรีแล้วฝั่งนี้
เออ
นะครับตรงข้ามจะมีปั๊มคาเทคอยู่
เออ
โอ้โหงานหยาบเลยครับสองล้อเลยทีนี้แตกสองล้อเลย
เออ เออ นี่เนี่ยทั้งล้อหลังยางแตกทั้งล้อหลังล้อหน้าแต่ว่าฝั่งด้านโน้นไม่แตกนะครับ
คือ
แตกแต่ฝั่งด้านนี้สองสอง
แล้ว ทำทำถนนยังไงทำไมให้มันมีหลุมขนาดนี้อะครับ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
นี่แหละ
อืม
ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำถนนนะครับทำทำยังไงทำไมให้มีหลุมขนาดรถเก๋งแบบวิ่งตกแล้วยางแตกได้ครับ ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีแค่สองคันนะน่าจะมีอีกนะ น่าจะมีอีกแน่นอนผมว่า ถ้าไม่แก้ปัญหานี้ผมว่ามีอีกแน่นอน
เออ ใช่
โอ้โหสองล้อทำไงเอาจะถึงตอนไหนเนี่ยสามทุ่มไม่ได้ถึง ตามช่างอยู่ครับช่างกำลังมาพอดีซ่อมพร้อมกันเลยสองคันเนี่ย กะว่าจะถึงชลบุรีสามทุ่มโอ้โห
ใช่
หยาบเลย เที่ยงคืนถึงหรือเปล่าเนี่ย
อืม เมื่อกี้ก็ตกใจเหมือนกันนะครับมันตกหลุมเมื่อกี้ตังตึ้งดังแรงมาก
ร้อน
ดูไปดูมาแล้วเอ๊ะเหมือนยางจะรั่วเลยเปิดประตูมาดูรั่วจริงเลยยางแตก <laughs> ว่า
เมื่อตอนแรกนึกว่ารั่วรั่วล้อหน้าตอนแรกนึกว่าล้อหน้าลงมาโอ้โหสองล้อเลยแล้วทีนี้มามาเห็นอีกคันหนึ่ง
เออใช่ อ่า
นึกว่าจอดรออะไรโอ้โหไปดูสภาพเดียวกันแต่เขาแตกแค่ล้อเดียว
เออ ใช่
ตอนนี้รอช่างอยู่
อ่า
โอ้โห ทำถนนทำกันยังไงอ่ะ
กลางอำเภอกบินทร์บุรีนะครับแถวๆเนี้ยแล้วก็ก่อนที่จะถึงสระแก้วอ่ะ ก่อนที่ถึงจังหวัดสระแก้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรีบแก้ไขนะครับไม่งั้นอาจจะโดนกันเยอะ
ใช่
ซวยกันเยอะเลยโดยเฉพาะรถเก๋งครับรถที่ล้อล้อเล็กๆเนี่ย
อืม
ล้อแค่เตี้ยบางๆเนี่ยแล้วถ้าเป็นมอไซค์นะผมว่าไม่เหลือล้มแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นมอไซค์ล้มแน่นอนครับขนาดรถเก๋งยังขนาดนี้ใช่ไหมมอไซค์มานี่ล้มแน่นอนผมว่านะ
ใช่ ใช่ ใช่
ล้มล้มไม่เหลือโอ้โห
อืม
เสียงดังทุ่มเลยโอ้โห ยางแตกสองล้อ
เออใช่
โอเคครับเดี๋ยวรอช่างเนาะ
อ่าใช่ครับ